โอ้แล้วทีเดียวแล้ววายเข้าอย่างนี้ เป้งอืมเกือบเต็มกราฟแล้วคูณเก้าแล้วสามพันแล้วสองหมื่นแปด มาแล้วครับผมแล้วไหลมาอย่างนี้สองทีคงไม่ต้องกดแล้วแล้วมันไหลรัวๆขอทีเดียวเลยงั้นน่ะ เอาละครับผมก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม โชคลาภแห่งไมดัสนะครับผมวันนี้เรามาทุนที่ ยี่สิบนะครับผมแล้วก็มี ทุนน้อยนิดนึงเดี๋ยวดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลย นะครับผมว่าเพิ่งตื่นกันเลยเพิ่งตื่นกันเลยจังหวะนี้ นะเพิ่งตื่นก็หิวกันเลยนะ หิวเงินนะหิวเงินเอาง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะตัวจ่ายเยอะจะเป็นพระราชาและราชินีนะผม คร่าวๆนะผมเนื่องจากเราเคยเล่นกันมาหลายรอบแล้วเกมนี้ นะฮะ อยากให้แบบมีเกมใหม่ๆมาเยอะๆไง เดี๋ยวว่าจะไปเล่นเกมสงกรานต์อยู่นะเกมหน้านี่ มาครับผม มาเลยฮะลุยกันเลยดีกว่า bet สามบาทไปก่อนเลยทุนยี่สิบ bet สามบาทไปครับผม ไปครับผมมาแล้วครับผมวายเข้ามาห้าตัวอย่างนี้ คูณห้าเข้าไป เอายังไงฮะ scatter จะหล่นมาหรือเปล่า จะหล่นมาหรือเปล่า ไม่หล่นว่ะแต่วายเข้าว่ะเฮ้ย แล้ววายเข้าอย่างนี้คูณแปดเป้ง ต้องเข้าแล้วไหมอะ มันต้องเข้าแล้วไหมอะ มันก็ยังไม่เข้าอีกแต่โอกาสเข้าเยอะเลยนะช่องว่างบานเลย แต่อยู่ที่ว่ามันไม่หล่นให้มันเลยไงประเด็น โอ้ยังไม่หล่นให้อีกอะทุกคนดูดิ แต่คูณสิบหกเข้าไปโอเคหกสิบ โอ้แม่งหล่นก็แม่งหล่นแล้วแม่ง ลุ้นหลายรอบ ลุ้นจนแม่งไม่หล่นเลย ลุ้นจนแม่งไม่หล่นเลย ได้ทุนก็ขยับไปต่อครับผมจากสามบาทเป็นสามสิบ และเข้ามาโป๊ะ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 คูณสิบสี่เข้าไปผมสองพันเก้า ไม่มาเหมือนเดิม ไม่มาเหมือนเดิม สามพันเจ็ดครับผม ขยับเลยแล้วกันถ้างั้น ไม่มาเลย เออมาแล้วปะเฮ้ย เลยอีก ต้องมาแล้วเปล่าเมื่อกี้มันมาแล้วนะ เออมาแล้วเว้ย เดี๋ยวดูไปดูใน feature กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะผมใน feature เกมนี้นะ อืม ฟีเจอร์เก็บจะพูดเลยว่าไม่มีอะไรเลยแม่งมาเลยเว้ยแหละคูณเจ็ด สองพันแปด แต่มีวายโผล่ เอ้า แต่ก็ไหลก็ไหลแค่นี้เลย เออไหลไป ไหลไปไหลไป ไหลไปหน่อยไหลไปหน่อย แล้วคูณสิบเจ็ดโอเค อืมไหลยาวๆไหลยาวๆน้ำมันสี่ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ อืมนี่มา หมื่นหนึ่งโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งถือว่าโอเคอยู่นะถึงถือว่าโอเคอยู่มาขออีกสองทีมาขออีกสองที โอ้แล้วทีเดียวแล้ววายเข้าอย่างนี้ เป้งอืมเกือบเต็มกราฟแล้วคูณเก้าแล้วสามพันแล้วสองหมื่นแปด มาแล้วครับผมแล้วไหลมาอย่างนี้สองทีคงไม่ต้องกดแล้วแล้วมันไหลรัวๆขอทีเดียวเลยงั้นน่ะ โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม